คลิปนี้มันจะชวนทุกคนมาตะลุยกินตะลุยเที่ยวงานประจำปีศาลเจ้าท่าใหม่บอกเลยว่าของกินงานท่าใหม่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ในเมืองประเดิมกันที่เจ๊นงไก่ย่างใครชอบไก่ย่างฉ่ำๆเนี่ยต้องแวะแล้วมาต่อที่ขนมถาดคมบางของป้าน้องเจ้าเนี่ยที่ขายอยู่ตลาดเจริญสุขบอกเลยว่าขนมเขาอร่อยมากหวานไม่มากกินเพลินสุดๆหรือจะเป็นขนมไข่เต่าเกาลัดไส้กรอกอีสานไส้กรอกหมุนหมูย่างหอยจ้อแมลงทอดแมลงทอดในงานนี่ก็อร่อยนะน้ำมันไม่หืดถ้าคอแห้งต้องน้ำเลมอนแซลมอนนี่ก็น่าโดนร้านเจ๊จุนเนี่ยแอบเห็นคนเพียบไหนเด็กท่าใหม่คอมเมนต์หน่อยว่าอร่อยไหมและในงานเนี่ยมีของกินของขายแบบละลานตาไปหมดนี่นี่อันนี้ของโปรดข้าวเกรียบว่าวลุงบอกเมื่อวานพี่แพรรี่ซื้อเจ็ดถุงแล้วเดินไปคือเพลินมากของกินเพียบนี่แล้วเจอหมึกอันนี้ถูกใจขายบนมอไซค์เกเวอร์เรียกว่างานเนี้ยเป็นงานที่มีของกินทั้งของพื้นถิ่นอำเภอท่าใหม่แล้วก็ร้านรวงต่างๆที่มาค้าขายกันแบบสนุกสนานแล้วอีกอย่างที่เซอร์ไพรส์ก็คืองานเนี้ยเขามีตุ๊กตาเป่าลมยักษ์มาให้ถ่ายรูปเช็คอินกันเก๋ๆด้วยเรียกว่าเป็นงานประจำปีประจำอำเภอที่ทำถึงมากๆเลยทีเดียวใครไม่อยากพลาดเนี่ยรีบไปเลยนะฝากชาวท่าใหม่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย